ละคร ซีรีส์ชุด ดวงใจเทวพรหม เรื่องดุจอัปสร ตอนที่ 3 และ 4 หลังจากที่วิไลลำพาไปที่วังเทวพรหม คุณชายเทวพันธ์พ่อของเธอดีใจมาก ขอให้เธอกลับมาอยู่ด้วยกันกับเขา เขาคิดถึง แต่วิไลลำพากลับบอกว่า เธอจะกลับมาก็ต่อเมื่อตระกูลจุฑาเทพนั้นย่อยยับ ซ้ำยังระบายความเครียดแค้นเกลียดชังให้พ่อฟัง ผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ถอนใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วิไลลำพาจะเข้าใจและปล่อยวางได้เสียที ไม่นานดุจอัปสรก็รีบเข้ามา สวัสดีทักทายคุณตา และรายงานตัวว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกได้ไม่นาน ก่อนกลับวิไลลำพายังขู่ไว้ว่าห้ามบอกใครเรื่องที่เธอมาที่นี่และอยู่ที่กรุงเทพ ไม่เช่นนั้นพ่อจะไม่ได้เห็นหน้าเธอและดุจอัปสรหลานของเขาอีกเลย ดุจอัปสรไปทำงานที่บริษัท อศิระยังคงตามเที่ยวไล่เที่ยวขื่อเธออยู่เสมอ เขาคิดว่าเขาแสดงออกขนาดนี้ ดุจอัปสรก็น่าจะรู้ตัวว่าเขาคิดยังไงกับเธอ อศิระชวนเธอไปทานข้าว เธอตอบตกลงแต่โดยดี ลึกๆแล้ว เธอก็รู้สึกหวั่นไหวกับอศิระเกินความเป็นเจ้านาย แต่เธอก็ยังหลอกตัวเองว่านี่จะเป็นทางที่ทำให้เธอเข้าถึงลูกชายของคุณชายรณพีมากขึ้น การแก้แค้นแทนแม่ยังเป็นเป้าหมายหลักที่เธอมุ่งมั่นต้องทำสำเร็จให้ได้ เพื่อความสุขของแม่ของเธอ เมื่อมาถึงร้านอาหาร อศิระสั่งอาหารและพูดคุยกับดุจอัปสรอย่างเป็นกันเอง เขารู้สึกดีมากเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดและได้พูดคุยกับเธอ ระหว่างรับประทานอาหาร ดุจอัปสรจึงถือโอกาสถามเกี่ยวกับพี่น้องทุกคนของอศิระ จนได้รู้ว่าใครเป็นใคร เมื่ออศิระเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทายาทรุ่นเดียวกับตนเองหมดแล้ว ดุจอัปสรก็อดคิดไม่ได้ว่าเป้าหมายของเธอช่างห่างไกล และการมาสมัครงานที่นี่ก็อาจจะเสียเวลาเปล่า ดุจอัปสรคิดหนัก แทบมองไม่เห็นทางที่จะไปถึงตัวรณจักรหรือรณภูมิได้เลย อศิระถามกลับว่าเธออยากรู้เรื่องพี่น้องของเขาทำไม ดุจอัปสรจึงอ้างไปว่า เธอก็แค่อยากรู้เหมือนคนอื่นๆทั่วไป ก็ครอบครัวจุฑาเทพเป็นคนดังนี่คะ อศิระจึงถามต่อว่า คุณมีเรื่องอะไรอยากจะถามผมอีกไหม เช่นเรื่องของลิสา อศิระกำลังหมายถึงชาลิสา ลูกสาวของเกษรา คนที่ถูกจับเป็นคู่หมายของเขา แต่ดุจอัปสรบอกว่าไม่มีอะไรจะถามแล้ว เธอบอกว่าเธอเป็นลูกจ้าง ไม่ต้องเข้าใจเรื่องส่วนตัวของเจ้านายหรอก เมื่อได้ยินดังนั้น อศิระก็ทำหน้าผิดหวัง ดูดุจอัปสรไม่ได้สนใจเรื่องของเขาเลย เขาจึงพ้อไปว่า ผมคิดว่าเราเข้าใจตรงกันซะอีก ว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณ ดุจอัปสรรู้สึกผิดที่ทำให้อศิระผิดหวัง แม้เธอจะมีใจ แต่เธอก็ไม่อาจแสดงออกได้ คำพูดของวิไลลำพาที่กรอกก้องในหู ว่ายังไง เธอก็ต้องแก้แค้นพวกจุฑาเทพแทนแม่ เป็นสิ่งที่ยังคงตอกย้ำว่าเธอควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไร และทุกครั้งที่วิไลลำพาแม่ของเธอเกิดอาละวาดโดยเครียดเรื่องความแค้นต่างๆที่ยังฝังอยู่ในใจ ดุจอัปสรก็ต้องคอยกอดปลอบประโลม วิไลลำพายังคงฝังหัวจำไว้นะฟ้าว่าพวกตระกูลชั่วมันทำร้ายแม่ มันเอาทุกอย่างไปจากแม่ ดุจอัปสรถูกใส่ความเครียดแค้นฝังใจ เธอรักแม่มาก การทำให้แม่มีความสุข นั่นคือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่เธอต้องทำ แต่เรื่องของหัวใจมันห้ามกันไม่ได้ เวลานี้เธอรู้สึกดีกับอศิระไปแล้ว เธอเสียใจที่ทำให้อศิระเสียใจ ทำเหมือนเธอไม่มีใจ ไม่สนใจ เมื่ออยู่คนเดียว ดุจอัปสรได้แต่ร้องไห้ อึดอัดกับความรู้สึกในตอนนี้ และในที่สุด ดุจอัปสรก็ได้มีโอกาสพบของลูกชายคุณชายรณพี อดีตคู่หมายที่ทำให้วิไลลำพาแม่ของเธอเสียใจ หม่อมหลวงรณจักรและหม่อมหลวงรณภูมิ ได้รับการแนะนำจากอศิระ เธอดีใจมากที่ความหวังของแม่กำลังจะเป็นจริง แต่ด้วยรณจักรมีใจพิสุทธิ์เป็นคู่หมายอยู่แล้ว ดุจอัปสรจึงพยายามโปรยเสน่ห์กับแค่รณภูมิ ซึ่งก็ได้ผล รณภูมิดูเหมือนจะถูกชะตาดุจอัปสร แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าชอบเธอหรือไม่ บอกไม่ถูก เส้นของเขามันบอกว่าเขากับดุจอัปสรมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ทั้งๆที่รณภูมิเองก็พอจะดูออกว่าพี่ชายใหญ่อย่างอศิระเหมือนจะชอบพอกับดุจอัปสร และดุจอัปสรเองก็ดูมีใจเหมือนกัน การที่รณภูมิเข้าหาดุจอัปสรทำให้พนักงานในบริษัทหลายคนเห็น และเอาไปพูดซุบซิบนินทา จนกระทั่งวันที่รณภูมิไปส่งดุจอัปสรที่บ้าน ได้พบกับวิไลลำพาแม่ของเธอ แต่รณภูมิไม่รู้จัก วิไลลำพาอึ้งเมื่อได้พบกับรณภูมิ และรู้ได้ทันทีว่านี่คือลูกชายของคุณชายรณพี เพราะเขาหน้าตาเหมือนพ่อเหลือเกิน สักพักวิไลลำพาก็อาการกำเริบ ดุจอัปสรจึงขอให้รณภูมิกลับไปก่อน หลังจากนั้นเธอก็ปลอบแม่และลั่นว่าจะไม่ลืมสัญญาที่ได้ให้ไว้ ตอนนี้เธอกำลังเริ่มและได้ใกล้ชิดกับรณภูมิแล้ว ขอให้แม่สบายใจว่าทุกอย่างจะต้องสำเร็จ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในซีรีส์ชุด ดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสรในตอนต่อไปนะคะ ดุจอัปสรออกอากาศในทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 และสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป CH3 Plus อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ